สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับผม หลังจากที่ คุยนะครับกับไอ้ คนเลี้ยงช้างนะครับคนสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับก็ รู้สึกว่า ไอ้เราให้ความรู้หลายได้เรื่องด้านใดในเรื่องด้านภาษานะครับ ภาษา ทางบ้านเพิ่น กับภาษาบ้านเฮานะครับก็ แตกต่างกันออกไปเนาะนะครับก็คือจังว่า คำว่าไอ้ คำว่าก็ไอ้จักระบ่ฮึ จุกระ <laughs> จักระ คำว่า <laughs> จุกระนี่แปลว่าสวัสดีนะครับ พี่น้องอันนี้ผมก็ได้ความรู้ใหม่จากอ้ายเล่านะครับวันที่นี้คุยกันไปคุยกันมาวันนี้พี่น้องไอ้กินหอมตำดังทึ่งวันนึงครับวันที่นี้ครับ สิพามาเมืองครับแม่ครัวมันเฮ็ดหยังสู้กินมา <laughs> คือหอมแท้จะได้
ผัดเผ็ดปลาดุกกับต้มจืดจ้ะ
ต้มจืด
แม่น
ต้มจืดหมูบ่ครับนี่
กระดูกหมูค่ะ
กระดูกหมูโอ้ผมว่าอยู่เป็นหอมๆครับ
น้ำหอม
อันนี้ผัดเผ็ดผัดเผ็ดปลาดุก
มากินน้ำกันด้วยค่ะ จ้ะ
หอมหอมหอมคือจังได้กินปลาทูพร้อมนี่แหละครับแม่นบ่
อันคนปลาทู
คนปลาทูพร้อม ปลา
เออ
สวัสดีคร
คนัปลาทู
บ แม่บ้านเฮา
ผัดหมี่
ผัดหมี่ผมว่าอยู่คือหอมห่วยๆแท้ว่ะ
มามามา
<laughs> มื้อนี้สิฝากท้องอยู่บ้าน
มามา
บอสโจเด้อมื้อนี้เด้อมื้อแลงข้าวแลงครับผม
เอาแม่มา
<laughs> มื้อคืนนี่ผมกลับบ้านก่อนครับก็เลยบ่ได้กินข้าวแลงนำเพิ่นได้ยินว่าเพิ่นมีอัน อิหยังก็มื้อคืนเนื้อย่างบ่
อันเจ้าฮ้อน
อันแจ่วฮ้อนเออแจ่วฮ้อนมื้อคืนนี่เพิ่นเอิ้น
เจ้าฮ้อนกับลาบหมด
<laughs>
หนึ่งเขาไว้ของกองหมดใหญ่หนึ่ง
จังว่าเสียดายจังว่าว่าสิมากินมื้อนี้ล่ะบัดนี้
นี่กินเนาะ
<laughs> ครับผมก็เลยว่าสิมาฝากท้อง อยู่บ้านบอสมื้อนี้ครับ เพราะว่าเพิ่นก็ได้ นัดกับน้องอลิสานะครับให้มาคุย กันเรื่องงานนะครับผม ก็ขอบคุณนะครับ พี่น้องที่เข้ามารับชมอ่ะพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อนะครับ ไปกินข้าวกับ แม่บ้านเฮานะครับ นี่นะครับพี่น้องครับผมวันนี้ก็เรียบร้อยแล้วอาหารมีหลายอย่างมากเลยนะครับ
อืม
มีฮอดลาบหมูบ่ครับนี่
ลาบหมู
ลาบหมูผัดหมี่พี่น้องผัดเผ็ดปลาดุก อันนี้ยังครับนี่ต้ม
แจ่วฮ้อน
แจ่วฮ้อนก็มีพร้อมอัน
เจียมฮ้อน
ต้มจืดพร้อม
อ่า
มาไอ้เข้ามาบ่นี่มา
จ้า โอเคโอเคอ่ะ
มื้อนี้มาฝากท้องกับ แม่ๆเฮาได้มื้อนี้ครับ
กินข้าวบ้านเขาหรือเปล่า เนาะ
มาเด้อพี่น้องครับเดี๋ยวสิว่าบ่เอิ้นเด้อ <laughs>
ไหนซ้ายดีกว่า
จะถ้วย
เราถนัดซ้ายไง
ขวาขาซ้ายแล้วก่อน
เอ้ยแขนเลยขามาจากไหนหมด
ลาบหมูสับครับ
เรากินซ้าย
ผมก็กินใส่ไว้ก่อนเด้อ
ใครบอกซ้ายไปขี้นี่มีเรื่อง อยากมีเรื่องกับผมไหมบอก อย่าพูด
พูดจะพูดอะไร
โอ้เขาคือหลายเดี๋ยวให้จังได้สกินเหลือ
นั่นเอาข้าวเหนียวเหรอ
ครับผมข้าวเหนียว ผมไม่ค่อยถนัดข้าวเจ้าปานใด
เราดูข้าวเจ้า
นี่เด้อเออนั่นถ้วยหน่อย
เรามีข้าวเหนียวไม่ได้นะ
ยืดให้ถึงเด้อค่ะ ยืดให้ถึง เอาไหนน้ำจิ้มทำไมไม่เทละลูก
เดี๋ยวน้ำยังไม่เดือดใจเย็น
ไม่เท
เทใส่เนี่ยไม่ได้ใส่ในหม้อนะ
นั่นไงเทใส่ถ้วยเทใส่ถ้วย ใช่
เทเลย
แล้วก็เอาผักใส่เนี่ย หาผักใส่ผักตรงนั้นผักตรงนี้ใส่
แจ่วฮ้อนก็มีพี่น้องแจ่วฮ้อนผัดหมี่
ให้มันหอม
อ๋อมันเริ่มเดือดแล้วเนี่ย สุดยอดแล้ว
ปลาดุกมันบ่นี่
อื้อหือ
อันลาบแซ่บอีกเด้เนาะ
แซ่บครับ บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมา
นั่นเด้ขาตั้งกล้องอยู่ในหัน
อืม ตำโพด
ตำเขาก็
น่าจะดูเลย จะดูเลย
โอ้ ไปอย่างนั้นไม่ได้
เพราะว่าอย่าง
เดี๋ยวกระเดา
มีกระดองพร้อม
กระเดามันจะกระเดาเดียวมันจะกระเดาเดียว
เออมีกระดอง
ให้น้ำมัน
อิหยังก่อยอิหยังก่อยคือว่าเดาๆเมื่อกี้
กระเดากระเดา
ให้น้ำมันร้อนก่อนแล้วใส่หมู
กระเดา
โอ้ยจะกระเด้าอย่างเดียวเลยอะไร
อิหยังได้ยินว่าเดาๆนี่เนาะ
กระเดาคืออ่อนบ่อ่อน
กระเดากระเดาแปลว่าร้อน
อ๋อ อัน
จะกระเดาเดียวสั่ง
นี่พี่น้องครับอันนี้ก็เป็นความรู้อีกคำหนึ่งครับผม
ภาษานี่บ่มีเรียนเด้อ บ่มีเรียนในโรงเรียนเด้
แม่นครับอันนี้ภาษานี่เพิ่มคันจะพูดต้องศึกษาหาเอาเองแม่นบ่ครับ ยังกว่ากระเดากระเดาติ
กระเดากับฮอน
กระเดานี่แปลว่าฮ้อนนะครับพี่น้อง
กระเดาไปอ่อน
มาบอสครับกินข้าวครับผม
มาบอด
ลาบหมูแซ่บๆครับ
จุงกะจุงกะ
จุงกะเอาเอียงเอียงบัดนี้จุงกะไปว่ายังบัดนี้
อะไร อะไรเนี่ย อะไร KFC อะไร KFC ของซอเอาดิ
อ๋อก็นั่นน่ะไว้บอดกินอยู่ในโต๊ะน่ะ
เอาดิเอาดิซอ
ไอ้
ของบอสเนี่ยนะไม่ใช่ของผมเนี่ย
จุงกระจุงกระ สวัสดี
ครับจุงกระสวัสดีสวัสดีก็สวัสดี
สวัสดีค่ะมานะมานะมา
มาเด้อกินข้าวครับพี่น้อง
ทานข้าวโอ้เยอะแยะเลย
กินข้าวน้ำกันครับพี่น้องครับผม
มีโอกาสได้เฮ็ดกับข้าวให้พระเอกหมอลำเด้อ
แซ่บหลายครับผมไอ้ลาบหมูนี่แซ่บแซ่บแต่ว่าอันนี้ท่านได้ชิมอยู่นี่
แม่นบ่แม่นยองกินบ่
อีหลีครับแซ่บอีหลีเลย
ยองกิน
นี่แหละมันต้องบอกจังสิจังสิมีห้อยยิ้มห้อยหัว นะครับ
อืม
บอดว่า ลาบปลาดุก
ครับเผ็ด
ไอ้ลาบหมูแซ่บอยู่
อีหลีครับแซ่บ พี่น้องเพิ่นคือสิน้ำลายไหลล่ะเพิ่นสิหิวนำ <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวครับคลิปนี้ผมก็สิ
สวยกัน
เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับเนาะ
ขอสวยกัน
ยังกินมาทันมูล
กินบ่ทันหมู่ครับผม <laughs> เดี๋ยวสิบ่ทันแจ่วฮ้อนเพิ่นนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับ ที่พี่น้อง เข้ามารับชมนะครับ เข้ามากดไลค์ให้นะครับ ช่องวรชัยเต้ยเสดิร์ดนะครับ พี่น้องเนาะขอบคุณที่พี่น้องเข้ามากดไลค์นะครับเข้ามาคอมเมนต์ นะครับสำหรับคลิปนี้ผมลงไว้เพียงแค่นี้ นะครับ
เออกินไหม
พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม
25